โอเค
ライド。スキル発動。
มึงจะเอา trigger ออกให้หมดเลยหรือไง
パワープラス。クリティカルプラス。
ครึด เริ่มครับ
よろしくお願いします。ダンジさん。
โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับ Vanguard Dear Days นะครับ มาอยู่กับ character ดันจิ เราจะมาเล่น อ่า Dark State กันนะครับ โอเค โอ้ เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว
スタンドアップ、Vanguard。私のターン、ドロー。ライド。
เจอวิลลิสต้าแล้วฮะ
オーダー発動。
โอเคเรามาดูกันว่าเราจะได้
パワープラス。
อะไรนะครับที่จั่วเจอ ถ้าเป็นการ์ดการ์ดก็น่าจะดีมากเลยนะ
ターンエンド。
行くぜ。俺のターンだ。
เข้าใจครับ draw
ドロー。
โอเค เราทิ้งตัวร้ายประจำเด็กไปเลยนะครับ
ライド。
ปึ๊บ เทคไลน์ไลน์ draw
ここだ。
draw เพิ่มครับ
スキル発動。
โอเค เกียร์สอง
スキル発動。
เอากลับเข้าใต้กองครับ พรืด draw โอเค ได้กากาแล้ว
こう。
พอ โจมตีครับ
Vanguard にアタック。
ถ้าตีฮิต เทคซากอนทำงานนะครับ ซากอนทำงานก่อน ปึ๊บ
スキル発動。
ノーガード。
ドライブチェック。
ダメージチェック。
โอเค หลังจากนั้นเรา
スキル発動。
ชาร์จครับ ชาร์จจากใน drop นะครับ ปึ๊บ โอเค
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
อืม
ライド。
เปิดตัวเปิดใจกันมาแล้ว
スキル発動。
<laughs> ทริกเกอร์
オーダー発動。
ไหนดูซิ
パワープラス。スキル発動。コール。コール。
ไอเทคใบนี้เขาจะหาไอ้นี่แน่เลย
ヴァンガードにアタック。
ออเดอร์ ไม่กะครับเอ้ยทำไมเล่นเหมือนคนเมื่อ
ノーガード。
ドライブチェック。
กี้เลยวะ ต่างกันที่เขาได้ trigger นะฮะ
クリティカルトリガー。
ซีไฟเตอร์
クリティカルプラス。パワープラス。
まだまだ。ダメージチェック。ダメージチェック。
ผมอาจจะโยนด้วย Perfect Guard นะครับ ถ้าไม่ได้ trigger โอเค
Vanguard にアタック。
Perfect Guard ครับ
ここだ。スキル発動。完全ガードだ。
โอเค
スキル発動。
เขาใช้เทคเกตหนึ่งด้วย
ターンエンド。
เอาขึ้นมือ โอเคครับ
俺のターン。
เข้า turn draw draw ได้
ドロー。
draw ไอเวนปึ๊บ ใช่ครับ เกตหนึ่ง
ここだ。スキル発動。
soul charge สองบนสุด โอเค ได้แล้ว
コール。
โจมตีเลยครับ
Vanguard にアタック。
No God
ガード。
ไปเลย Kheios พร้อมแล้ว ไป
Vanguard にアタックだ。スキル発動。
หน้ามันเลย เทคซากอนมาเรื่อยๆนะ
ノーガード。
<coughs>
ドライブチェック。
โอ้ ได้แล้ว มาช้าไปอ่ะ
ダメージチェック。
ここだ。
เด็กครับ
スキル発動。
เก็บ draw trigger กับใบนี้ มีแค่นี้
ターンエンド。
私のターン、ドロー。ライド。スキル発動。
เรายังมีออเดอร์นี้อยู่นะครับ โอเค โอเค
スキル発動。
ค้นหาออเดอร์จากใน drop หรือใน deck นะครับ เขาจะเลือกจากไหนมาดูกัน มาดูกัน
スペリオルコール。パワープラス。
ถ้า Beast Order ผมใช้กับ Kheios เลยดีป่าวะ
コール。
โอ้ shit man
オーダー発動。パワープラス。スキル発動。コール。Vanguard にアタック。
หมื่นสี่ครับ ผมกาด intercept ไปเลย
インターセプト。
เมื่อกาดเสร็จปุ๊บ เอาเข้า soul ครับ
スキル発動。
スキル発動。
Oh my god
ヴァンガードにアタック。
สองหมื่นหนึ่งผมกาด้วย Critical Trigger ครับ
ガード。
โอ้ ต้องเก็บใบนี้ไว้กับใบนี้ ถ้าเขา stand ได้ก็อาจจะกาด้วย
ヴァンガードにアタック。
Bid Order นะ ถ้าไม่เจอแบบ Critical Trigger อะไรเงี้ย ผมก็น่าจะปล่อย
ノーガード。
สอง damage เลย
ドライブチェック。
เกรดตัวหนึ่ง
ドライブチェック。よし、フロントトリガー。パワープラス。
ลงอก
まだまだ。ダメージチェック。ドロートリガー。パワープラス。
โอ้ เจ๋งแจ๋ว ร้อยตัวร้ายประจำเด็กครับ
スキル発動。パワープラス。
เยี่ยมมาก เท่าไหร่ สามหมื่นแปด หนานี้
ヴァンガードにアタック。
โอเคไม่กะครับ
ノーガード。ダメージチェック。
โอ้ เกรดสอง โอ้ my god
ターンエンド。
俺のターン。
เข้าเทิร์นครับ draw โอ้
ドロー。
ได้แล้วมิคานิ มือสวยมากครับ
ライド。
ทิ้งตัวรับประจำได้ครับ เทคเกรดสองก่อน
キル発動。
ตัวรับประจำเด็กครับ เอา draw trigger บาร์ออก
ここだ。
แล้วก็เอาใบนี้กลับเข้าใต้กอง
キル発動。
โอ้โห มืออย่างสวย อ่าฮะ เคาน์เตอร์บาร์ครับ ปึ๊บ แล้วก็ทิ้งเป็น
ここだ。キル発動。
โอ้ โอ้ คอ ขอไปนี้
ヘイオルコール。
เอากลับไปนี้เข้าโซ อะไรอ่ะ อ๋อ เคาน์เตอร์บาร์ ผมขอเช็คโซแป๊บนะ มีเกรดสามไหม มี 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 งั้นเคาน์เตอร์บาร์ครับ อ่า บาร์เป็นเกรดสาม
キル発動。
เร่ง โอเค หลังจากนั้น ขอครับ เราเก็บได้อยู่นะ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับ
ここだ。キル発動。
เอาหนึ่งใบขึ้นมือ เอาอีกหนึ่งใบยัดเข้าโซครับ หลังจากนั้น อ่า ชาโด
コール。
เทคครับ
ここだ。キル発動。オーダー発動。
โซชา เฮีย
パワープラス。
เกินไปแล้ว หลังจากนั้นครับ เริ่ม บัตเทิลเดอร์
Vanguard にアタックだ。
ノーガード。ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。パワープラス。
การ์ดการ์ดพร้อม
Vanguard にアタックだ。
เอ่อ เทคครับซากอน
スキル発動。
เทค
スキル発動。パワープラス。
การ์ดไปดี อินเตอร์เซปแทนแล้วกันนะ Stand up
スキル発動。
ปล่อยฮีทเปล่า ฟอนทริกเกอร์ สองร้อย
ドライブチェック。
มีแค่นี้
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
Critical Trigger ครับ ส่งพลังให้ มีแค่นี้ไป
クリティカルプラス。パワープラス。
สี่หมื่นหนึ่ง เขาโยนฟอนต์มา จบจบไป
Vanguard にアタック。
โอ้โหเฮียมีฟอนต์สอง
ガード。
โอเค จบเธอแล้วครับ ไอ้บ้า
ターンエンド。
จบเทิร์นครับ เอามีแค่นี้เข้าโซ่
スキル発動。
私のターン、ドロー。
สองสาม สี่ ห้า โอ้โห ห้าใบ ทริกเกอร์ออกมาห้าใบก็ทำให้เกมปั่น
ペルソナライ
ป่วนได้ขนาดนี้
スキル発動。
ปั่มเลยอะ ปั่มป่วนเลยอะ
スキル発動。セリオルコール。
โอ้โห
パワープラス。
แม่เศร้า
スキル発動。
หมื่นห้าหมื่นห้า
パワープラス。オーダー発動。パワープラス。
งานหยาบแล้วทีนี้
スキル発動。
ทริกเกอร์เขาออกมาแค่ห้าใบเองนะ
コール。
เหลือสิบเอ็ดใบ over trigger ออกมาแล้วครับ คุณผู้ชม
Vanguard にアタック。
boost ป่ะ ไม่ boost การ์ดครับ
ガード。
Vanguard にアタック。
อ๋อ อันนี้ boost เหรอ การ์ดครับ intercept
ガードだ。
Vanguard にアタック。
สี่หมื่นแปด อาจจะปาด้วย over trigger ไปเลยนะครับ
スキル発動。
สี่หมื่นแปด ห้าหมื่นแปด หกหมื่นแปด นี่บูด้วย over trigger เอา
ガード。
over ไป
ドライブチェック。
เออ
ドライブチェック。
โอเค เราปล่อยได้ข้างหนึ่ง Stand up
スキル発動。パワープラス。
อ่า เสียวแวบ
スキル発動。パワープラス。
ขอฮิวมาที
Vanguard にアタック。
ノーガード。
ค่าเท่ากันนะครับ ถ้าผมการ์ดมา
チェック。危ねえ。
อุ้ย
ヒールトリガーだ。
ไม่คิดว่าจะได้ฮิว มีแค่นี้ครับ
パワープラス。
เอา ถ้างั้นผมเก็บการ์ดบนมือไว้ก็
Vanguard にアタック。
เท่าไหร่ ห้าหมื่นหนึ่ง ไม่การ์ด
ノーガード。
อ่า
ダメージチェック。
เกตซ่อง โอเค
スキル発動。
สิบเจ็ด สิบหก สิบห้าสิบสี่
ターンエンド。
สิบสาม
俺のターン、ドロー。
โอเค
ライドだ。キル発動。
เจ๋งครับโซชอต โอ้โห เย็ดเคมาก สามกับสอง สามกับสามไป เอาหนึ่งใบขึ้นมือครับ เอาไปนี่ แล้วก็คอ
ペリオルコール。
โอ้ย my god โอ้ มีแค่นี้ คาร์ดบาครับ บาเป็นเกรดสาม เอ่อ ฮะ เดี๋ยวนะ มีแค่นี้ มีหนึ่ง เอ้ย
キル発動。
พรึด เพลง
コールだ。
โซชาร์จเพิ่ม
キル発動。キル発動。
ก็มีแค่นี้ครับ
ペリオルコール。
อ่า คัตเตอร์บาร์ใช้หมดเลยดิปะวะ ขอดูเกรดหนึ่งแป๊บ อาริม เอ่อ คาร์บาครับ เอาเกรดหนึ่งออกไปเลย
キル発動。
เชง
コール。
คอชาร์จเพิ่มครับ
スキル発動。
สัตว์
スキル発動。
มึงจะเอา trigger ออกให้หมดเลยหรือไง
バインド。パワープラス。クリティカルプラス。
ครึด เริ่มครับ เอ่อ สามหมื่นสามโจมตี
Vanguard にアタックだ。
ノーガード。ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。
ทำไมเปิดด้วยฮิวอย่างเงี้ยลูก
パワープラス。
สามหมื่นสามเองครับ
Vanguard へアタックだ。
กาดหมื่นห้า
ノーガード。ダメージチェック。
โอเค เดี๋ยวนะ เก้า ผมคำนวณก่อน เก้า สอง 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 บนมือเขาจะเหลือสามใบครับตอนจบ turn
Vanguard にアタックだ。
โจมตี ห้าหมื่นหนึ่ง
スキル発動。
เทคซากอน เทคบิคานิ
スキル発動。
แสนอัพ
スキル発動。
เดี๋ยวนะ over trigger เขาอยู่บนมือใช่ไหม หก เจ็ด เจ็ดหมื่นสาม
スキル発動。
ไม่ดิ บนมือเขาจะเหลือสี่ใบ เพราะเขามี over trigger เนี่ยใช่ไหม ห้าหมื่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ガード。
ドライブチェック。
โอ้ยเหี้ยเอ้ย บอส บอสนิซิซันน่าเหรอ
ドライブチェック。
อืม กันได้แค่สามครั้ง ชิคหายแล้ว ห้าหมื่นหนึ่งครับ
Vanguard にアタックだ。
Perfect Guard อีกใบหนึ่งก็ over
スキル発動。完全ガード。
โจมตีไป
ヴァンガードにアタック。
มีคันนี้
スキル発動。
เขาเหลือ over trigger อ้าว เหลือสามจริงด้วย
完全ガード。
เพลง
ターンエンド。
เก็บ over trigger ไว้เหรอ
スキル発動。
เทคมีคันนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไหลมีเกตสาม
エリオルライド。
มีคันนี้เข้าโซ
スキル発動。スキル発動。
พรึด
私のターン、ドロー。これで決める。
บ้า
ファイナルターン。スキル発動。
ทำอะไรได้วะลืม โซบะเจม
スペリオルコール。
โอ้โห
パワープラス。スキル発動。パワープラス。
เดี๋ยวนะ
コール。
ถ้าเขา ถ้าเขาไม่บูทอ่ะ
スキル発動。パワープラス。
เดี๋ยวนะ
コール。
มันอยู่ที่การตัดสินใจของเขาด้วย
Vanguard にアタック。
บูทปะ ไอ้เหี้ยบูท อ่า สองหมื่นหก ผมปาด้วย Bis Order ไปเลย เอ้า มันก็ไม่พอเนาะ อ่ะ กาด กาดให้ได้ อืม
ブリッツオーダー。完全ガードするぜ。
นึกว่าจะไม่บูท โถ่เอ้ย
Vanguard にアタック。
คันเซนการ์ด
スキル発動。完全ガードするぜ。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห เหี้ย
クリティカルプラス。
การ์ดข้างนี้
パワープラス。ドライブチェック。
โอ้ my god โอ้ ไม่นะ
スキル発動。
Stand up
パワープラス。
จริงๆ ถ้าเรามี หมื่นห้า เมื่อกี้ก็น่าจะกัด เนี่ย ข้างนี้ได้ เลิศ
Vanguard にアタック。
God
スキル発動。完全ガードするぜ。
เฮ้ย แต่เอาจริงฮิวก็ยังเหลืออยู่นะ ฮิวจะออกมาเปล่า
Vanguard にアタック。
<laughs> ฮิวจะออกมาเปล่าวะ
ノーガードだ。ダメージチェック。よし、クリティカルトリガーだ。
ไอ้เชี่ยมึงจะ yes ทำไมเนี่ย <laughs> จบเลย
クリティカルプラス、パワープラス。俺の負けだ。
I had fun โอเคครับ จบแล้วนะครับสำหรับ Kheios
次こそは。
แต่ผมเล่นนอกรอบ Kheios ผม
どのファイトにするんだ？
โหดกว่านี้นะ <laughs> โอเค โอเค จบแล้วนะครับสำหรับ Kheios ก็ นี่ก็ decklist ของผมนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ นะ decklist ก็ประมาณนี้ลองไปเล่นกันดู โหดมากสนุกมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมว่าจะเอาการ์ดใบนี้ออกนะ ชูด้านะครับ เอาใส่ตัวรับประจำ deck แทน นะ มันน่าจะเล่นได้แบบโฮเดถ้าเลือกที่จะใส่ซากอนแล้วแล้วนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว ไป